ช่วงนี้มาดูเรื่องของเกี่ยวกับแรงงานกันบ้างนะคะทางกระทรวงแรงงานค่ะเดินหน้าขยายตลาดแรงงานก่อสร้างไทยในเกาหลีใต้เตรียม เอ็ม โอ ยู กับสมาคมผู้รับเหมาก่อสร้างเฉพาะทางของเกาหลีเปิดทางแรงงานฝีมือผู้จัดการไซต์งานงานสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่แรงงานไทยค่ะ กระทรวงแรงงานค่ะภายใต้การนำของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะเดินหน้าเปิดตลาดแรงงานก่อสร้างในประเทศเกาหลีใต้ค่ะด้วยการหารืออย่างเป็นทางการกับสมาคมผู้รับเหมาก่อสร้างเฉพาะทางแห่งสาธารณรัฐเกาหลีซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีบริษัทสมาชิกกว่า ห้าหมื่นหกพัน แห่งทั่วประเทศโดยมีนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธนะคะปลัดกระทรวงแรงงานนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานเข้าร่วมงานนี้ค่ะซึ่งนายยุนฮักซูนะคะประธานสมาคมผู้รับเหมาก่อสร้างเฉพาะทางแห่งสาธารณรัฐเกาหลีก็กล่าวต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและก็คณะค่ะพร้อมย้ำว่าแรงงานไทยนั้นมีคุณภาพสูงขยันมีทัศนคติที่ดีแล้วก็ปรับตัวเก่งเป็นแรงงานที่ตลาดเกาหลีต้องการอย่างมากโดยเฉพาะในภาคการก่อสร้างที่กำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนจากสังคมสูงวัยและคนรุ่นใหม่เลือกงานสายนี้น้อยมากค่ะ
ค่ะโดยการหารือครั้งนี้เองนะคะทางนายพิพัฒน์ก็ได้มีการกล่าวถึงความพร้อมของประเทศไทยในการส่งแรงงานก่อสร้างคุณภาพโดยเฉพาะในสาขาที่เกาหลียังต้องการอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นช่างเหล็กช่างเชื่อมช่างไม้และผู้จัดการควบคุมไซต์งานผู้ดูแลคนงานนะคะซึ่งแรงงานไทยมีทั้งฝีมือและความตั้งใจทางกระทรวงเองค่ะก็พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เต็มรูปแบบตั้งแต่การฝึกอบรมทดสอบฝีมือไปจนถึงการจัดส่งตามระบบที่ถูกต้องซึ่งจะช่วยให้แรงงานไทยนะคะได้รับค่าตอบแทนอย่างเป็นธรรมเหมาะสมและก็มีคุณภาพชีวิตที่มั่นคงในต่างแดน
ค่ะซึ่งทางสมาคมผู้รับเหมาก่อสร้างเฉพาะทางแห่งสาธารณรัฐเกาหลีแจ้งในการหารือว่าอัตราค่าจ้างแรงงานก่อสร้างในเกาหลีประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน วอนต่อวันถ้าคิดเป็นเงินก็ประมาณ เจ็ดจุดสอง ล้านวอนต่อเดือนและยิ่งสูงขึ้นสำหรับงานฝีมือไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อมนะคะจะได้ประมาณ สามแสน วอนต่อวันช่างไม้ สองแสนห้าหมื่น วอนต่อวันนะคะอันนี้เดี๋ยวสักครู่น้องแบมช่วยคิดหน่อยว่า
ค่ะ
แต่ละวอนนี้เท่ากับเงินบาทไทยเท่าไหร่นะคะ
ได้เลย
นะคะใครที่เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีนะคะก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะตอบคำถามทาง Facebook Live ได้นะคะขณะเดียวกันค่ะทางเกาหลีใต้ยังแสดงความสนใจที่จะรับผู้จัดการงานก่อสร้างหรือว่า วิศวกรจบใหม่จากไทยไปดูแลแรงงานไทยในไซต์งานด้วยนี่น้องๆที่เรียนด้านวิศวกรนะคะวิศวกรรมในอนาคตนี่ใครอยากไปดูแลคุมไซต์งานที่เกาหลีใต้น่าสนใจมากๆเลยนะคะซึ่งการพบปะกันครั้งนี้ถือเป็นการวางรากฐานสำหรับการจัดทำบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานในประเทศไทยกับสมาคมผู้รับเหมาก่อสร้างเกาหลีในอนาคตอันใกล้ด้วยโดยหากสมาคมเดินทางมาเยือนประเทศไทยทางกระทรวงแรงงานไทยก็พร้อมนะคะที่จะให้มีการพบกับสมาคมผู้รับเหมาฝ่ายไทยด้วยเช่นกันแบบทันทีเลยเพื่อเชื่อมต่อความร่วมมือของทั้งสองประเทศอย่างเป็นรูปธรรม
อืมค่ะ
ด้านปลัดกระทรวงแรงงานท่านก็กล่าวยืนยันค่ะว่านี่คือโอกาสของคนรุ่นใหม่นะคะที่มีทักษะด้านการก่อสร้างทักษะด้านภาษาหรือความรู้ด้านวิศวกรรมโหแต่ก่อนคนคิดว่างานก่อสร้างเนี่ยเป็นงานที่แบบโอ้โหไม่มีเกียรติไม่มีอะไรแต่ทุกวันนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นแรงงานที่บางคนบอกว่าไม่ค่อยมีใครอยากทำนี่แหละพอไม่มีใครอยากทำเขาเลยเป็นแรงงานที่มีความต้องการสูงมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมคะเกาหลีนี่เขาเป็นสังคมผู้สูงวัยสังคมผู้สูงอายุแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เด็กจบใหม่เขาเลือกงานอันนี้ประเทศเขาเป็นแบบนั้นเขาเลยอยากจ้างแรงงานภาคการก่อสร้างของเราเนี่ยแหละค่ะไปทำงานที่นั่นอย่างที่บอกข้อดีของเรามีเยอะค่ะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นการทำงานต่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะคุณผู้ชมและก็สามารถเริ่มต้นได้ด้วยระบบที่มีมาตรฐานขอย้ำว่าแรงงานที่ถูกจัดส่งไปจะต้องผ่านการฝึกอบรมทดสอบฝีมือแล้วก็รับรองมาตรฐานจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อมั่นใจว่าทุกคนพร้อมทำงานอย่างมืออาชีพสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยและได้รับการดูแลตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางคุณผู้ชมที่อยากจะไปเป็นผีน้อยฟังแบบนี้แล้วไม่ต้องแล้วนะคะ
ไม่ต้องแล้ว
เปลี่ยนใจเลยนะคะอยากไปทำงานออย่างถูกกฎหมายไปเกาหลีใต้อยากได้เงินเยอะๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเวลาเราไปมันมีสวัสดิการต่างๆเนาะเราจะได้ไม่ถูกทอดทิ้งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม ตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับแรงงานไทยในภาคของการก่อสร้างควบคุมไซต์แล้วก็วิศวกรและผู้ประกอบอาชีพด้านเทคนิคทุกๆคนที่กำลังมองหาเรื่องของโอกาสในการทำงานต่างประเทศต้องเรียกว่าอย่างถูกกฎหมายด้วยนะคะรวมถึงรายได้นี่ก็สูงผู้ที่สนใจนะคะเตรียมตัวได้เลยตั้งแต่วันนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะโดยสามารถสมัครฝึกอบรมและทดสอบฝีมือได้ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศหรือว่าจะเป็นการรอติดตามเรื่องของข่าวสารต่างๆผ่านเพจกระทรวงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ